สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเนาะรถนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ของร้านเรานะตัวนี้นะคะเป็นนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย Cab นะคะตัวนี้อ่า Open Cab นะคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นสีเทานะคะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะตัวนี้ ใครที่กำลังตามหาเนาะรถปีใหม่นะคะอ่าหรือว่ารถ นาวาร่าก็ แนะนำคันนี้ได้เลยนะคะอ่าปีใหม่ไม่น้อยตัวนี้เป็นรุ่น อี แอล นะคะคุณผู้ชม เป็นรุ่น อี แอล อ่ารุ่นท็อปนะคะตัวนี้ ราคาไม่แพงนะคะ ไมล์ก็วิ่งมาไม่เยอะนะคะคันนี้อ่าออปชั่นจัดเต็มนะคะรุ่น อี แอล ตัวนี้ นี่เลย นาวาร่านะคะ เอ็น พี สามร้อย Cab Calibre ตัวนี้ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาชมนะคะ ภายในเนาะ อ่า นี่เลย นี่นะคะคุณผู้ชม central lock เนาะตัวนี้นะคะไมล์นะวิ่งมา แปดพันห้าร้อย นะคะตัวนี้ แปดพันห้าร้อย โลเนาะพวงมาลัย multi อ่าเป็นเกียร์นะคะเกียร์ธรรมดา นี่เลยหน้าจอนะคะเครื่องเล่นนะคะหน้าจอ touch screen นะตัวนี้ วิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี นะคะได้หมดเลย นี่นะคะ Open Cab เนาะ อ่า รถยังใหม่อยู่เลยนะคะภายในไม่ช้ำนะตัวนี้ ราคานะคะไม่แพง พลาสติกยังไม่ได้เอาออกเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ รถสวยแน่นอนนะคะตัวนี้นะสีเทานะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะตัวนี้ อ่ามีปุ่มสตาร์ทนะ นี่เลยราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะรุ่น อี แอล ตัวนี้ ใครที่สนใจก็เข้ามาชมกันได้นะคะหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์นะคะก็ inbox เข้ามาได้นะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าดำเนินการนะคะตัวนี้นะ นี่เลย อ่าสำหรับคันนี้นะคะ อ่านี่นะคุณผู้ชม แอร์แบ็กเนาะ ตัวนี้มีกล้องนะคะ กล้องมองหลังนะคะกับกล้องเอ่อตรงไฟเลี้ยวเนาะ ตรงไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะตัวนี้ อ่ มีกล้องสองกล้องนะคุณผู้ชม เบาะก็เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้านะตัวนี้ นี่เลย Open Cab นะคะ Cab เนาะ ไม่ช้ำนะคะ ภายในไม่ช้ำนะคุณผู้ชม รถสวยสภาพดีแน่นอนนะคะ สหยานยนต์ของเรา ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น อี แอล ตัวนี้นะคะ อ่า เกียร์ธรรมดา เครื่องนะคะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคุณผู้ชม เครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ เครื่องยังใหม่อยู่เลย ปี สองพันยี่สิบ เนาะตัวนี้ อ่า นี่เลย รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ระบุในสัญญาชัดเจนนะ อ่า ปี สองพันยี่สิบ นะคะ นิสสันนาวาร่าตัวนี้ รุ่น อี แอล นะคะ Open Cab ตัวนี้นะคะ ราคา อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ใครที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะ คุณเมธีนะ หรือว่า จะ inbox เข้ามาถามที่เพจของเราได้เลยนะคะ คุณผู้ชม ราคาไม่แพง ใครที่จะเข้ามาดูรถก็เข้ามาชมรถกันได้นะคะ ร้านเราเปิดทุกวัน อ่า นี่เลย มาง่ายๆนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนรัตนาธิเบศร์เนาะ ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงแรมริชมอนด์นะคะ ราคาคันนี้นะคะนิสสัน แคปตัวนี้รุ่น อี แอล อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ